أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความจำเริญความโปรดปรานและ ทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริง ได้มีแด่ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตาม รับชมรับฟัง รายการแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับ ใน ตอนที่ผ่านมา เราได้พูดเกี่ยวกับความงมงาย หรือถ้าจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ unscientific unacademic unintellectual ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่เป็นวิชาการไม่เป็นปัญญาอะไรเลย ประมาณนี้ในหมู่มุสลิมโดยเฉพาะ คนที่อ้างตัวเองว่าเป็นคณะเก่า ปฏิเสธไม่ได้นะเรามองแบบจริงๆเนี่ยตรงไปตรงมานะ แล้วมันจริงพี่น้อง ถ้าคำพูดของเขาเนี่ยถูกนำไปเผยแผ่สาธารณะและให้คนที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่คือ innocent นะไม่ไร้เดียงสาไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฟังเนี่ยนะ จะเกิดการตัดสินได้อย่างไม่ต้องคิดอะไรมากเลยว่านี่งมงายมากล้าหลังอะไรเงี้ย หรือเขาจะหาหลักฐาน ที่ว่าไหนทำไมใส่สรงเรียนศาสนานี่ไม่มีบารอกัตนี่ตกลงนี่ใครสั่งใครบอกเอาไว้เนี่ยทำไมใส่สรงแล้วจะไม่มีบารอกัตเนี่ยใครบอกเอาไว้นบีบารอกัตความมีสิริมงคลเนี่ยคิดเองไม่ได้นะครับ บารอกัตหรือไม่มีบารอกัตเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานให้นะ และอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์บอกผ่านท่านนบีว่าสิ่งใดมีบารอกัตสิ่งใดไม่มีบารอกัต ไม่ใช่ไปตั้งกฎบ้าบ้าบอไม่รู้อะไรถ้าไม่เรียน ถ้าไม่ใส่สรงเรียนศาสนาแล้วจะไม่มีบารอกัตขอหลักฐานด้วยเถอะ ขอหลักฐานด้วยหลักฐานนะหลักฐานคืออัลลอฮ์รอซูลและบรรดาซอฮาบะห์ ว่ามาเลย ซอฮาบะห์คนไหนพูดบ้าง ไม่ว่าจะใส่หมวก ใส่สรงหรืออะไรกันแล้วแต่อะไรที่ท่านอ้างว่าไม่มีบารอกัตนะว่ามา ไม่ใช่สร้างขึ้นมาเองว่าท่านคิดว่าอยากจะให้มีบารอกัตท่านก็สร้างวาทกรรมขึ้นมา แล้วก็ไปยัดข้อหาใส่บุคคลที่ไม่ทำตามที่ท่านคิดว่ามีบารอกัตทั้งๆที่คุณต้องพิสูจน์ก่อนตั้งแต่ต้นว่ามันมีบารอกัตจริงหรือเปล่า นะครับไอ้ความงมงายเนี่ยไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่เป็นหลักการอะไรเลยไม่รู้จะว่ายังไง นะเราหวังให้พี่น้องรู้ทันเขาแต่โต๊ะครูเราเนี่ยบางทีไม่เปลี่ยนหรอกให้ตายอะ ไม่เปลี่ยนให้ตายก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่าหวังให้พี่น้องเรารู้ทันครับจับประเด็นให้เป็น นะอ้าวเดี๋ยวอาจารย์อามินจะ มาเรื่องความงมงายอะไรก็เชิญอาจารย์
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์ชริฟ พูดถึงเรื่อง <laughs> ความงมงายเนี่ยเราก็บ่นมาค่อนข้าง พอสมควรถ้าจะเรียกว่าบ่นนะ
อืม
แต่เขาก็ยังเรื่อยๆอยู่อย่างนั้นแหละ
แต่บนแล้วก็แทรกวิชาการนะให้พี่น้องรู้ทันเขาอะนะ
ใช่ วิชาการอ่ะทีนี้จะวกถึงประเด็นอิจติฮาด
อาจารย์ไปต่ออ่ะ
ผมทวนอีกนิดหนึ่งหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มีอยู่ว่าท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าอิซัชตะฮะดัลฮากิมุฟะอะซาบะฟะละฮูอัจรานิ
อัลลอฮุซัลลัม
ท่านนบีบอกว่าเมื่อ ผู้พิพากษาหรือนักวิชาการ
ครับ
แสวงหาหรือดิ้นรนสุดความสามารถเพื่อจะตัดสินเนี่ยนะ
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าตัดสินออกมาถูก
อืม
เขาก็จะได้รับผลบุญ2เท่า
ครับ
นะ วะอินิจตะฮะดะฟะอัคตะฟะละฮูอัจรุนวาฮิดุน ท่านนบีบอกว่าแต่หากว่าเขาวินิจฉัยออกมาผิด
อืม
เขาก็จะได้แค่1คะแนน
ครับ
เขาจะได้แค่1คะแนน มีแนวคณะเก่า
อืม
เอาหลักฐานตัวนี้เนี่ย
อืม
ไปสนับสนุนการทำบิดอะห์ สนับสนุนยังไง
อ่า
เขาบอกว่าเรื่องบิดอะห์ที่ทำกันอยู่เนี่ย
อืม
มีอุลามะรับรองหมดแหละฉะนั้นถ้าไม่ตรงกับซุนนะห์อย่างน้อยก็ได้1คะแนน
อื
ถ้าตรงยิ่งได้2เลย
ม
แล้วจะมาบอกว่าได้บาปได้อย่างไร
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่มีบิดอะห์ที่หลงผิดนำไปสู่นรก
เพราะว่ามีอุลามะนำร่องหมด
นำร่องหมดก็72กลุ่มที่นบีบอกจะแตกก็มีอุลามะนำร่องทุกกลุ่ม
ใช่มีอุลามะนำร่องทุกกลุ่ม
อืม
ถ้าท่านจะบอกให้ดูอะห์ลิสุนนะห์ก็แยกกันยากอีกว่าแบบไหน
อ่าคือท่านมั่วตั้งแต่ต้นแล้ว
ท่านแยกมาดิ ใช่ท่านมัวแต่ต้นท่านก็แยกมาดิใช่
ท่านเลยไปไม่ถูกอ่ะ ท่านมั่วตั้งแต่ต้นแล้ว
นี่แต่ว่า
เลยไปไม่ถูกเลย
อิซิกุโบนี่มีไหมอุลามะรับรอง
ไม่รู้ไงก็อาจารย์กับอุลามะกับเขากับอุลามะนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาก็บอกเขาเป็นอุลามะ
เขาอุลามะ อาจารย์เขากับอุลามะก็ทำกันมาไม่รู้กี่รุ่นแล้วนี่ก็อ้างอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็ทำไม่มีรถ
คือ ไม่ต้องมามั่วแบบนี้ถ้ามั่วแบบนี้นะหา จุดจบไม่ได้แล้วก็จะมั่วหมดเลย
คืออาจารย์ชริฟมันต้องถามว่าที่นบีบอกว่าถ้าหากว่าปราชญ์วินิจฉัยผิด
อืม
keyword อยู่ตรงนี้นะ
อืม
จุดสำคัญอยู่ตรงนี้
วินิจฉัยผิด
ถ้าปราชญ์วินิจฉัยผิดก็จะได้1คะแนนเนี่ยถามว่าได้1คะแนนเนี่ย
อืม
เพราะกระทำในสิ่งที่เป็นทัศนะที่ผิด หรือ
หรือ
ได้1คะแนนเพราะ พยายามกันแน่
พยายาม
เอาอันไหน
พยายาม
เอาอันไหน ถ้าบอกว่าได้1คะแนน
คือ
เพราะยืนอยู่บนความผิดอันนี้เลอะเทอะแล้ว
เลอะเทอะแล้ว
เลอะเทอะแล้ว
เออใช่
นี่จะอ้างนบีสอนนี่
แล้วอุลามะไม่อธิบายแบบนี้อุลามะที่อธิบายหะดีษต้นเนี่ยอุลามะซะลัฟเนี่ย
ใช่
ไม่
ไม่มี
มีแต่อธิบายว่าที่ได้หนึ่งเพราะแสวงหา
ที่ได้1คะแนนเนี่ย อัลลอฮ์ให้1คะแนนกับอุลามะนะครับไม่ได้ให้กับ ลูกหาบนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อ
เพราะอะไรที่ได้1คะแนนเนี่ยได้1คะแนนเพราะพยายามหาความจริงสุดความสามารถลูกหาบไม่เกี่ยวพวกลูกหาบไม่ได้หาความจริง
ตามอย่างเดียว
ลูกหาบมาตามอย่างเดียวถ้าฉะนั้นถ้ารู้ว่าอาจารย์เนี่ยผิดตามเนี่ย บาปนะครับแต่อาจารย์เนี่ยได้บุญ
อาจารย์อะ อาจารย์ได้บุญแต่คนตาม
เพราะอาจารย์เนี่ยหาจนสุดความสามารถแล้วนะ เอามาดู ท่านอิหม่ามอัลบะกอวีรอฮิมะฮุลลอฮ์เป็นอิหม่ามแห่งมัซฮับชาฟิอี
อืม
ท่านว่าไงเดี๋ยวมาดูท่านอธิบาย ว่าอิซัจตะฮะดะฟะอัคตะอะฟะละฮูอัจรุน
อืม
คำพูดของท่านนบีที่ได้กล่าวว่าถ้าหากว่านักวิชาการผู้พิพากษาเนี่ยวินิจฉัยออกมาแล้วผิดได้หนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
นัยยะของมันคืออะไรลัมยะริดบิฮิอันนะฮูยุจรุอะลัลคอตะอิบัลยุจรุอะลัจติฮาดิฮิฟีตอลบิลฮัก
อืม
ลิอันนัจติฮาดะฮูอิบาดะตุน
อืม
วัลอิสมุฟิลคอตะอิอันฮุมาวฎูอุนอิซาลัมยะลุยุฮดะ
อืม
ท่านอิหม่ามบะกอวีได้กล่าวไว้ว่าและหากนักปราชญ์เนี่ยวินิจฉัยปัญหาผิดเขาจะได้รับหนึ่งผลบุญตามนัยยะของท่านนบีเนี่ย
อืม
หมายถึง หะดีษบทนี้เนี่ยไม่ได้มีเป้าประสงค์ที่จะบอกว่านักปราชญ์จะได้รับผลบุญเนื่องจากคำวินิจฉัยที่ผิดพลาด
อืม ไม่ใช่ผิดพลาดไม่เกี่ยว
จับตรงนี้ให้ดีนะ
อืม
ท่านบอกว่าฟังให้ดี ลัมยะริด บิฮิอันนะฮูยุจรุอะลัลคอตะอี หะดีษบทนี้ไม่ได้มีเป้าประสงค์ที่จะบอกว่านักปราชญ์นั้นได้ผลบุญหนึ่งคะแนนหนึ่งอันเนี่ย
อืม
เนื่องจากคำวินิจฉัยที่ผิดพลาด แต่ถ้าว่ายิ่งไปกว่านั้น นักปราชญ์จะได้รับผลบุญเนื่องจากความอุตสาหะที่จะแสวงหาความจริง
อืม
นะยุจรุอะลัจติฮาดิฮิฟีตอลาบิลฮักกิ
อืม
นี่
หาความจริง
ได้รับผลบุญอันเนื่องมาจากพยายามหาความจริง
ครับ
เพราะอะไรทั้งนี้ก็เพราะว่าอิจติฮาด ลิอันนัจติฮาดะฮูเนี่ย
อิบาดะห์
เพราะอะไรเพราะว่าการหาความจริงของเขาเป็นอะไรอิบาดะตุน เป็นศาสนกิจอย่างหนึ่งคือเป็นอิบาดะห์ที่ต้องได้รับผลบุญ
อืม ครับ
และท่านก็บอกว่าฉะนั้นหากไม่ใช่เพราะนักปราชญ์มีความ ดิ้นรนที่จะแสวงหาความจริงแล้วไซ
ครับ
บาปจะเกิดขึ้นอันเนื่องจากความผิดพลาดของนักปราชญ์แน่นอน
คือถ้าไม่เจตถ้าไม่บริสุทธิ์ใจเอางี้ดีกว่า
ถ้าไม่บริสุทธิ์ใจที่จะแสวงหาความจริงไอ้ฟัตวาที่ฟัตวาออกมาแล้วผิดเนี่ยจะยิ่งมีบาปด้วยซ้ำไป
ไม่ได้บุญและได้บาปด้วย
ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวฟัตวาที่ผิดเนี่ยเป็นบาปนะครับแต่ที่ถูกยกบาปและแทนบุญให้เพราะเห็นแก่ความ ดิ้นรนสุดความสามารถ
อาจารย์ ผมสรุปงี้ก่อนนะ อุลามา ประเภทที่หนึ่งจริงใจในการหาความจริง
ครับ
แสวงหาความจริงและผิดพลาดอันนี้อุลามาได้หนึ่งแต่คนตามถ้าตามได้บาป
ครับ
อุลามาประเภทที่สอง เริ่มต้นก็ไม่จริงใจแล้วในการหาความจริง
ครับ
คือบิดเบือนแล้วอ่ะอันนี้ ไม่เข้าหะดีษต้นนี้คืออุลามาคนนี้เนี่ยนอกจากไม่ได้บุญแล้วได้บาปด้วย
ใช่
และคนตามก็ได้บาปเหมือนกันด้วย
ก็ได้บาปเหมือนกันอ่ะ
อ่า
อ้างอิงนิดหนึ่งดูได้นะครับในหนังสือของท่านอบูมุฮัมมัดฮุเซนบินมัสอูลอัลบากอวี
อืม
ชื่อหนังสือก็คือว่ามาอาลิมอัตตันซีลฟีตัฟซีริลกุรอานหรือตัฟซีรอัลบากอวี ฉบับ ตะฮกีกตรวจทานโดยมุฮัมมัดอับดุลลอฮ์อันนัมร
อืม
พิมพ์ที่ดารุตอยบะห์ปี1417นะครับเล่ม5หน้า334
โอ้โห ครบหมดเลยนะอ้างอิงนะ
นะเอาให้มันครบไปเลย
อืม
ทีนี้อ่ะมาดูอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามบุคอรีบันทึก
นี่สลับเลย
หะดีษนี้ไว้
ผู้
อิหม่ามบุคอรีพูดว่าไงจ๊ะชริฟ
อืม
อิหม่ามบุคอรีบอกว่า อิซะจตะฮะดะอัลอามิลุอวิลฮากิมุฟะอัคตะคีลาฟัรรอซูลมินฆอยริอิลมิน
อืม
ฟะฮุกมุฮุมารดูดุน แปลว่าอะไรจ๊ะชริฟ ท่านอิหม่ามบุคอรีบอกว่าถ้าหากว่าผู้พิพากษาหรือเจ้าหน้าที่ก็คืออุลามะนั่นแหละ
อ่า
วินิจฉัยปัญหาจนเกิดความผิดพลาดขึ้น คีลาฟัรรอซูล
ไปค้านไปฝืน
ถึงขั้นที่ขัดแย้งกับท่านรอซูลอันเนื่องมาจากเขาไม่มีความรู้
อืม
ในเรื่องนั้นๆอย่างดีพร้อมนะ
อืม
ฟะฮุกมุฮูฉะนั้นคำตัดสินคำวินิจฉัยฟัตวาของเขาข้อฮุกกลมของเขาเนี่ยนะมารดูดุนต้องถูกตีกลับปฏิเสธไปเอาไม่ได้นี่ ในโซฮีฮ์บุคอรีมาบุคอรีพูดอย่างนี้
ครับ
หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอัลอามินอัลฮากิมอัลอาลิมทั้งหลายเหล่เนี่ยนักวิชาการผู้พิพากษาผู้มีความรู้เนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะฟัตวาผิดพลาดถึงขั้นค้านกับรอซูล จะเป็นบิดาเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ
อืมอืม
ฟัตวาอะไรออกมาได้ทั้งนั้นแต่เนื่องจากความที่ว่าอะไรล่ะ ฟัตวามาพลาดไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ฉะนั้นฟะฮุกมุฮุมารดูดุนนิสลับพูดให้ทิ้งข้อตัดสินเข้าไป
อืม
เขาได้บุญอันเนื่องมาจากความพยายามที่จะหาความจริงแต่เองนะจะไม่ได้บุญ
อืม
เพราะอะไรเองรู้หมดว่าอันนี้ผิดอันนี้ไม่ถูกนักวิชาการมาสอนเลวก็ยังตามอันนี้เองผิดยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่าง
อืม ครับ
ถ้าในกอเนี่ย ครั้งหนึ่งเคยถูกพิพากษาว่าทำซีนา
ทำซินานะ
เพราะมีคนเอาพยานมายืนยัน
สมมติเป็นแบบนี้
สมมุติเป็นอย่างนั้น ก็ดีตัดสินว่าในกอเนี่ยทำซีนา โบยไปแล้วประหารไปแล้วสมมุติเป็นชู้ด้วย
อืม
วันดีคืนดีคดีพลิกพยานนี่เท็จ
อ๋อ
ถามว่าก็ดีตอนนั้นที่ตัดสินนี่ผิดไหม
ผิด
หมายถึงว่าบาปไหม
อ๋อไม่บาป
ไม่บาปเขาได้หนึ่งผลบุญนั้นเนื่องมาจากเขาพยายาม
อืม เขาพยายามสุดแล้ว
สุดความสามารถแล้วแต่เมื่อคดีมันพลิกออกมาอีกแบบก็ว่ากันไปเมื่อคดีพลิกเราจะมาบอกว่ากูจะถือว่าไอ้กอในซีนาอยู่นั่นแหละเพราะว่ากอดีคนเนี้ยเขาตัดสินนบีบอกได้หนึ่งกูก็ได้หนึ่งด้วย
อืม เฮ้ย ไม่เองได้บาปเองได้บาปเลยไปบอกคนทำไม่ทำซีนาว่าทำซีนาเนี่ยนะ
เนี่ย ฉะนั้นเหมือนกันเรื่องเมาลิดเรื่องอิซีกูโบเนี่ยจะอิหม่ามนะวะวีฟัตวาจะอิหม่ามซุยูตีฟัตวาจะอิหม่ามอัลฮากามี อัลฮาฟิซไหนต่อมิไหนเนี่ยนะ
อืม
ถ้ามันพลาดมันก็คือพลาดเขาได้บุญเองไม่ได้
อืม อืม
เพราะเองเนี่ย มีความรู้
อืม
อย่าอ้างว่ามีความรู้หลายเรื่องเองก็แบบจำแนกกันเอง
อืม
เรื่องไหนบ้างที่เองจำแนกเอง
เออ
มัซฮับชาฟีอีอิหม่ามชาฟีอีบอกว่าปิดหน้าวาญิบเองก็บอกไอ้นี่ไม่มีน้ำหนักอ่ะแสดงว่าเองนี่แจ๋วเลย
อืม โอ้เก่งกว่าอิหมัมชาฟีอีเก่งกว่าอิหมัม
เองนี่แจ๋วแน่ๆเลยเนี่ยที่จำแนกได้แล้วทำไมเรื่องนี้จำแนกไม่ได้ล่ะ
เออนะ
โดนนะครับ
อืม
อ่ะเรื่องไหนอีกเองจำแนกได้มัซฮับชาฟีอีเนี่ยลูกหญิงที่เกิดจากการซีนาเป็นพ่อเป็นลูกไม่ได้นะครับกับพ่อเขาเนี่ย เองก็แต่งให้ครับ
อืม
อิหม่ามคณะเก่า
อืม
ผู้หญิง ท้องก่อนแต่ง
อืม
รู้อยู่แล้วเป็นลูกผู้หญิงเอาแต่งให้หนีความอายแต่งมีเยอะแยะ
อืม ไม่ได้นะมัซฮับชาฟีอี
แต่งไม่ได้มัซฮับชาฟีอี แต่งไม่ได้เพราะเขาถูกตัดสินจากความเป็นพ่อเป็นลูก
อืม โอ้ แต่ก็แต่ง
แต่งยังไง แต่งกับแม่แล้วเอาลูกไปเป็นลูกเอาเข้าไป อยู่ด้วยกันเลี้ยงเหมือนลูกเลยจริงอยู่อสุจิจริงแต่ว่า
อืม โอ้โห ไม่ถือว่าเป็นลูก
ไม่ถือเป็นลูก
ตามหลักชะรีอะห์ตามมัซฮับชาฟีอี
เอาว่าไง
อืม
ดนตรีมัซฮับชาฟีอีว่าไง
โอ้ฮารอมชัดเจนฮารอมชัดเจน
สอนหน่อย เอาแล้วทำไมงานสุเราเปิดเพลงมาลายูหรือไม่บาปเพลงมาลายู
เอ๊ะนั่นน่ะสินะไม่รู้ยังไง
ถ้าเพลงมาลายูไม่บาปเพลงลาบันูนก็ไม่บาปมาลายูป่ะล่ะ
เออ อะไรอยู่เออ
เอาไง
จะว่ายังไง
เนี่ยแล้วทำไมจำแนกได้ขึ้นมาอีกเรื่องนี้
อืม
อะไรอีกเขาจำแนกได้กี่เรื่อง
โอ้หลายเรื่องอยู่เขาคัดแยกอย่างดีนะ
โอ้หลายเรื่องนะ มัซฮับชาฟีอีว่าไงการสร้างกูโบในสุเรา
ได้ไหม
ไม่ได้ ไปดูคำอธิบายของท่านอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลไฮตามีสิ
อืม อืม
ว่าไงเรื่องนี้
ฮาฟิซอิบนุฮะญัรไฮตามีนี่ชาฟีอีเป็นมัซฮับอุลามะมัซฮับชาฟีอี
ชาฟีอี นั่นแหละชาฟีอีเล็กเลยคนเนี้ย
อือหือ
ถูกเรียกว่าเหมือนเป็นชาฟีอีสอง
อือหือ
ว่าไง ก็
นั่นน่ะสิ ก็ยังไหว้กูโบกันนะ
ยังไหว้กูโบคุณก็ยังไหว้กูโบนะฉะนั้นสรุปเนี่ยอาจารย์ชริฟเรื่องอิจติฮาด
อืม
ถ้าเรื่องนั้นอิจติฮาดได้ก็อิจติฮาดไป ให้อยู่ในกรอบ
ตามอุลามายุคก่อนนะจ๊ะตามอุลามายุคก่อน
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอิจติฮาดไม่ได้เลยเพราะว่าคุณเนี่ยตัวดีเลย
อืม
คุณว่าไอ้พวกคณะใหม่มึงไม่อัลเลมมึงมาอ่านหะดีษเองไม่ได้มึงต้องตาม
อืม
ก็ถูกแล้วครับก็ต้องตามก็ตามก็ดูว่าอุลามะคนไหนเนี่ย
อืม อืม
วิเคราะห์โดยมีตัวบทถูกต้องที่สุด
อืมถูกต้อง
ถูกต้องที่สุด
ก็เราไม่ได้คิดค้นเองเป็นคนแรกเราก็ตามอุลามากรรมอธิบายยุคสลัฟตอนนั้นน่ะ
ใครแหละ ใช่แต่ที่เรากำลังบอกว่าท่านเรื่องนี้ไม่ตรงกับสุนนะก็คืออุลามะที่ท่านยึดคำวินิจฉัยเนี่ยดูเหมือนมันทัศนะมันอ่อน
อืม
คือการพูดว่าทัศนะอ่อนและไม่ตรงกับสุนนะนี่เขาพูดมาแต่สมัยสลัฟนะ อย่ามาสร้างอุตริใหม่อีกบางคนสมัยนี้
อืม
พูดไม่ได้อีกว่าใครอ่อนใครมีน้ำหนัก
ทำไมยังไม่ได้
มีไหมทุกคนเอามาจากกุรอานหะดีษหมดฉะนั้น ว่าตัดสินเลยไม่ได้เลยใครอ่อน
อันนี้มันวนอาจารย์
เนี่ยมันมีไอ้แบบนี้ออกมาไอ้นี่จะสมานฉันท์
มันวน อืมมันวน
นี่ไปดูนะครับอิหม่ามชาฟีอีวิจารณ์ทัศนะต่างๆกี่เรื่องครับว่าคนนี้ไม่มีน้ำหนักคนนี้ไม่ได้เอากุรอานตัดสิน
อืม
หนังสือฟิกพื้นฐานก็เขียนอิหม่ามชาฟีอีโต้กับใครต่อมีใครอ่ะ
อืม
ท่านก็เอามาไปดูนะครับว่าอะห์ลุลหะดีษอะห์ลุนนัส
อืม
นักวิชาการยุคสลัฟซึ่งเป็นนักวิชาการฝ่ายมะดีนะห์เช่นอิหม่ามมาลิกเนี่ยวิจารณ์สำนักอะห์ลุลเราะห์เนี่ยสำนักของอบูฮานิฟะห์ยังไง
อืม
โอ้โหวิจารณ์ตั้งเท่าไหร่ วิจารณ์มาถึงขนาดไม่เอาหะดีษด้วยซ้ำไป
อืม
ก็มี
ครับ
จะว่ายังไงล่ะ
อืม
คืออะไรที่มันไม่ตรงก็คือไม่ตรงจะว่ายังไงให้มันตรงล่ะ
ใช่
นะ
แต่อย่ามาหาเรื่องทำบิดอะห์ด้วยกับไอ้ความแตกต่างในยุคสลัฟแล้วก็ฉันก็ขอต่างบ้าง
เนี่ย
ไม่ได้อันนี้มั่วแล้วเราชี้แจงไปแล้วนะประเด็นแบบนี้
คือไม่บางคนบาง มันเป็นอย่างนี้ไงว่า มันต้องถามคำพูดคำต้องถามในคำพูดของอิหม่ามมาลิก
อืม
ที่บอกว่าคำพูดของมนุษย์เนี่ยเอาก็ได้ทิ้งก็ได้ นะ เพราะเว้นแต่คำพูดของเจ้าของกูโบเนี่ย
คือท่านนบี
คำถามคือและไอ้คำพูดของเจ้าของกูโบเนี่ยในตอนไหนที่คำพูดของเจ้าของกูโบเนี่ยมีอยู่อะ
อืม
ที่อิหม่ามมาลิกบอกว่าคำพูดของเจ้าของกูโบนี้เท่านั้นถึงจะเอาได้ เข้าใจไหมนั่นหมายความว่าอิหม่ามมาลิกกำลังจะบอกมันจะมีคำพูดของนักวิชาการ ซึ่งไม่ตรงกับคำพูดของท่านนบี
นบีอืม
ทีนี้พอมาประเด็นว่าคำพูดทุกคนมาจากนบีหมดแต่เข้าใจไม่ตรงกัน แล้วอิหม่ามมาลิกพูดทำไมทั้งนี้
อืม ใช่จะพูดทำไม ก็ทุกคนอ้างนบีหมดจะพูดทำไม
ทุกคนบอกก็นี่มาจากเจ้าของกูโบนี่หมดกลับมาที่กูโบนี่ได้หมด
ก็หมายความว่าคุณอ้างนบีจริงแต่คุณไม่ตรงกับนบีจริงๆอืมคุณอ้างนบีแหละถูกแต่
นี่แหละใช่มันต้องมีอย่างนี้ คืออย่ามาสร้างวัฒกรรมหลอกลวงงมงายว่า ทุกคนเนี่ยตามนบีกันหมดแหละ
แค่72กลุ่มเขาก็อ้างว่าตามนบี เอาวะล่ะแล้วจะเอายังไงต่อไป
ชีอะห์ก็มีหะดีษตามนบี
ทำอย่างกับโลกสวยไม่มีใครหลงเลย
นบีบอกว่าฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะ ฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีนะพวกเจ้าจงยึดมั่นอยู่กับซุนนะห์ของฉันวะซุนนะติลคุลาฟาอิรรอชิดีนอัลมะฮดียีน
อืม อืม
แล้วก็จงยึดมั่นกับซุนนะห์ของคอลิฟะห์ผู้ได้รับทางนำชีอะห์ก็บอกคอลิฟะห์ได้รับทางนำแต่หะดีษเนี่ยมันถึง12อิหม่ามนะ
อืม ไปนู่นเลย
ก็แต่กูก็เอานบีเหมือนกันแหละแต่กูเข้าใจอย่างนี้มึงอย่ามาว่ากูนะมึงจะบอกว่า4คอลิฟะห์ก็เรื่องของมึง
อืม อืม แต่ของเราเนี่ยอิหมัม12
ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ยพูดว่าเราฮุกกลมใครไม่ได้เราตัดสินไม่ได้ว่าใครมีน้ำหนักมากน้ำหนักน้อย
อืม
มึงก็ว่าชีอะห์อีก
สุดท้ายก็ทนไม่ไหวก็แต่ชีอะห์มึงมั่ว
ใช่คุณก็ว่าชีอะห์
คนมั่ว
คุณก็บอกว่าชีอะห์มึงมั่ว มึงไม่เอาหะดีษนบีนี่หะดีษนบีชัดๆเนี่ยคุณก็อยู่อย่างเงี้ยก็ชัดๆคุณ
Double standard
นี่นะครับอาจารย์ชริฟเวลาของเราเหลือน้อยอ่ะ
double standard อ่ะ หมดเวลาแล้ว พี่น้องก็ฝากเอาไว้นะเรื่อง การวิเคราะห์การ พิสูจน์หลักฐานเนี่ยพี่น้องครับแล้วก็อันนี้เน้นอีกทีนะว่า ประเด็นไหนเนี่ยที่อุลามะอะห์ลิสซุนนะห์ในยุคสลัฟเนี่ย อุลามะอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ในยุคสลัฟเขา อนุญาตให้มีความเห็นต่างได้ เราก็อยู่ในกรอบของความเห็นต่างของเขานี่แหละ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ พิสูจน์นะครับว่าทัศนะไหนมีน้ำหนัก ไม่ใช่เราต้องพิสูจน์แต่กระนั้นก็ตามใครมีทัศนะต่างกับเรา เราก็จะไม่ชี้ว่าเขานั้นออกจากอะห์ลิสซุนนะห์เพราะเรื่องนี้ไม่มีอุลามะท่านใดในยุคสลัฟ ใช้เป็นตัวตัดสินคนว่าเป็นอะห์ลิสซุนนะห์หรือไม่ใช่อะห์ลิสซุนนะห์ในเรื่องต่างๆที่ยอมให้เห็นต่างได้ ส่วนเรื่องอุซูลเรื่องใหญ่เรื่องที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่างได้เรื่องนี้แหละที่อุลามะ ใช้เป็นตัวตัดสินว่าคนคนหนึ่งจะเป็นอะห์ลิสซุนนะห์หรือไม่เป็นอะห์ลิสซุนนะห์ก็เรื่องอุซูลเรื่องใหญ่นี่แหละที่ไม่อนุญาตให้เห็นต่างมี2ทัศนะ3ทัศนะหรือ4ทัศนะไม่อนุญาตต้องมีแบบเดียวทัศนะเดียวเท่านั้น เรียกว่าเรื่องอุซูลเรื่องหลักเรื่องใหญ่ของศาสนา ฝากพี่น้องเอาไว้นะครับจนกว่าจะได้พบกันใน ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ววะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์